สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook dot com slash bigglive บอกและเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Notebook จากทาง ASUS อีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ TUF Gaming A สิบห้า รุ่นยอดนิยมนั่นเองครับ กับสเปคที่เราได้รีวิวคือ AMD Ryzen เจ็ด นะครับ แต่เป็น หกพัน ซีรีส์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับนำดูกันว่าเจ้าคอมพิวเตอร์รุ่นนี้กับการ์ดจอที่เขาให้มาและสเปคของเขาที่ค่อนข้างแรงใช้ได้แบบนี้นั้น กับราคานะครับอาจจะสูงเพราะว่าตามช่วงที่ชิปแพงแบบนี้มันจะคุ้มค่าหรือเปล่าเรามารับชมกันได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาดูเครื่อง TUF Gaming กันนะครับ ซึ่งเป็นรุ่น A สิบห้า นะครับ โดยเริ่มต้นจากฝาด้านหน้าครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ คือโลโก้ของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่านูนขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่าวัสดุตัวนี้เป็นโลหะจริงๆนะครับ โดยมีการใส่น็อตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายขวาอะไรเงี้ย คือมีมาให้หมดทุกอย่างเลยนะครับถัดมานะครับ มาดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้านั้นถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับ มันก็จะมีร่องนะครับสำหรับให้อากาศออกนะครับ โดยจะมีทองแดงอยู่ข้างในนี้นะครับ ก็จะทำให้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีทั้งสองฝั่งนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าคุณพลิกเครื่องมาดูจากข้างล่างนี้นะครับ ก็จะมีพัดลมคู่นะครับ ที่อยู่ตรงด้านบนในส่วนนี้นะครับ แล้วก็มีฮีทไพป์ที่เป็นทองแดงนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีตัวของลำโพงนะครับ ตัวเครื่องที่บอกเรื่องของเสียงที่ค่อนข้างดังดีใช้ได้นะครับ แผ่นยางก็ยังมีอยู่ แล้วก็มีแผ่นยางสีแดงมาให้ด้วย ด้านข้างเครื่องนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็จะมีช่องระบายอากาศนะครับ ที่สอดคล้องจากด้านล่างที่เมื่อกี้ได้ถ่ายไปนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ เป็นช่องเสียบชาร์จไฟนะครับ กำลังของอะแดปเตอร์อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ แล้วก็มีช่องเสียบแลนนะครับ gaming สำคัญนะครับ ช่องนี้รองรับได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน เมกะบิต per second เลยนะครับ แล้วก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็มีช่องสำหรับ ยู เอส บี Type C นะครับ สองช่องด้วยกันนะครับ โดยรุ่นนี้เป็นของ เอ เอ็ม ดี จะไม่ได้เป็น Thunderbolt นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ก็จะรองรับเรื่องของ Display Port แล้วก็เป็นแบบมาตรฐานเร็วในช่องนี้นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี Type A ปกติอยู่ช่องนี้ ส่วนหูฟังก็เสียบอยู่ช่องซ้ายมือ เหตุผลที่จะต้องมีช่องเสียบเยอะอยู่ทางฝั่งนี้ก็เพราะว่าในการเล่นเกมนั้นจะต้องใช้อีกด้านหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวด้านหนึ่งจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ สำหรับทางข้างขวานะครับ มันก็จะมีหนึ่งนะครับ ก็ช่องระบายอากาศเหมือนเดิม แต่ว่าสังเกตว่าช่องใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ Kensington Lock นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ เป็นแบบ สามจุดสอง มาตรฐานเร็วสุดนะครับ แต่ว่าสังเกตว่าไอตัวช่องนี้เนี่ย มันจะมีแค่จุดเดียวเท่านั้นเพื่อเสียบ dongle แล้วก็สำหรับเล่นเกม คือสังเกตว่าช่องนั้นนะจะมีแค่ช่องเดียวเพื่อให้เวลาเล่นเมาส์วางอะไรเงี้ย มันไม่โดนอะไรเลยนั่นเองครับ ส่วนทางด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวที่เราสามารถเปิดหน้าจอได้นะครับ โดยมีตำแหน่งนะครับของตรงกลางนี้เราสามารถที่จะดันด้วยนิ้วเดียวสามารถเปิดหน้าจอได้นะครับอ่ะไม่เชื่อนะครับตาเปิดกันปุ๊บนะครับ เนี่ยก็สามารถเปิดได้ด้วยนิ้วเดียวครับ เป็นแบบนี้นั่นเอง โดยข้างในนี้ก็จะมีรายละเอียดของอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะ present ก็คือดังต่อไปนี้ครับ โดยเราจะเริ่มจาก ส่วนของ Keyboard นั่นเองครับ โดย Keyboard นั้นน่ะก็ให้ลักษณะที่หนานุ่มใช้ได้นะครับ ในเรื่องของการพิมพ์เดี๋ยวเราค่อยอธิบายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องหมายนะครับ บอกสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ โดยบอกสเปคเบื้องต้น ตัวนี้ใช้ขุมกำลังนะครับ เป็น เอ เอ็ม ดี หกพันแปดร้อย เอช นะฮะ แล้วก็จะมี touchpad ขนาดใหญ่ สติกเกอร์ ของเครื่องนะครับ ก็จะเป็น Perfect Warranty ประกันอุบัติเหตุนั่นเองครับ วิธีการเปิดเครื่องนั้นง่ายมากครับ แค่กดปุ่มตรงนี้เท่านั้นนะครับ ติดปุ๊บ สังเกตว่ากดปุ๊บเนี่ยจะมีไอ้ตัวเครื่องหมาย X เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยอธิบายกันทีว่ามีแต่อะไรบ้างนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวนี้ครับ คีย์บอร์ดก็จะเรืองแสงเป็นไฟแบบ อาร์ จี บี ก็คือวิ่งไล่ตามที่โปรแกรม Harmony Cave นะครับ ได้ปรับแต่งออกมาว่าเราได้เลือกเป็นแบบไหนออกมานั่นเองครับ สำหรับคีย์บอร์ดเองนะครับ ในเรื่องของการสัมผัสนั้นผมถือว่าเป็นการรักษาเกรดของ TUF Gaming ได้อย่างดีนะครับ ก็คือแป้นพิมพ์ค่อนข้างแม่นยำ การทำงานค่อนข้างดี แล้วก็มีลักษณะการกดที่ค่อนข้างแบบให้ แรงที่ต่อเนื่องแล้วก็แม่นยำค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่ามันมีไฟ อาร์ จี บี ด้วยซึ่งเราสามารถที่จะตั้งค่าผ่านโปรแกรมของ ASUS นั่นก็คือ Armoury Crate ได้ด้วยครับ มาถึงในเรื่องของหน้าจอกันบ้างนะครับ หน้าจออย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะครับ ก็จะเป็นขนาดอยู่ที่ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ ก็จะเป็นแบบ สามร้อย เฮิร์ตซ์นะครับ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีสันค่อนข้างตรงนะครับ แล้วก็มี Adaptive Sync ด้วยนะครับ สังเกตว่าตัวของหน้าจอนั้นจะมีกล้องนะครับอยู่ด้านบนซึ่งเป็นเว็บแคมนั่นเองครับ เจ็ดสองศูนย์ พี แล้วก็ยังมาพร้อมกับไมโครโฟนคู่ทำให้เสียงออกมาค่อนข้างคมชัดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ มีแผ่นยางในการที่จะรองรับในการวางของจอด้วยเช่นเดียวกัน เห็นแบบนี้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในการแสดงผลเกม แล้วก็การแสดงผล YouTube ที่เป็นภาพยนตร์นั้นออกมาจะเป็นเช่นไรครับ สำหรับในระบบปฏิบัติการนะครับ TUF Gaming A สิบห้า ก็มาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด เช่นเคยครับ และแน่นอนว่ามันก็จะมีโปรแกรมให้ดูแล สอง ตัวนะครับ โดยตัวแรกที่เราจะพาไปแนะนำก่อนก็คือ MyASUS นั่นเอง MyASUS นะครับก็สามารถที่จะดูแลในเรื่องของแบตเตอรี่ แล้วก็ในเรื่องของ Task First แล้วก็รวมไปถึง Smart Connect นะครับ สามารถที่จะดูแลได้ทั้งหมดเลยแบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ASUS Promotion นะครับ การดูแลตัวเครื่อง ASUS One และอื่นๆอีกมากมายนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างครบเครื่องครบครันกันเลยทีเดียวครับ มาต่อกันที่อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Harmony Cave นะครับ ซึ่ง Harmony Cave นั้นก็สามารถที่จะบอกในเรื่องของอุณหภูมิตัวเครื่องการทำงานต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถกำหนดในเรื่องของตัว Mux Switch นะครับ ซึ่งเป็นแบบเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็ Hybrid นะครับ รวมถึง Touchpad แล้วก็รวมไปถึงตัวของ Refresh Rate ต่างๆ นั่นเองครับ สามารถที่จะใช้งานได้ทั้งหมด รวมถึงการปรับในเรื่องของตัวของความแรงของตัวเครื่องได้ด้วย ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ System ซึ่งสามารถปรับได้ตั้งแต่ Memory นะครับ ก็คือว่าจะให้มีการเคลียร์ Memory เกิดขึ้นหรือไม่ ตัวของระบบประหยัดพลังงานในตัว จี พี ยู นะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัวนี้ครับ ก็จะเป็นในส่วนของไฟนะครับ เราสามารถกำหนดให้ไฟนั้นมีรูปแบบต่างๆได้นะครับ แต่ว่าในการกำหนดนั้นก็จะเป็นคีย์บอร์ดทำงานซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ตัวต่อมานะครับนั่นคือระบบของเสียงนะครับ ก็จะสามารถกำหนดไมโครโฟนแล้วก็ตัวลำโพงได้ด้วยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของ Resource Monitor นะครับ ว่าทรัพยากรของเครื่องนั้นทำงานเป็นอย่างไรได้ด้วยนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ Aura Sync นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการจัดระเบียบไฟนะครับ Game Virtual ก็คือด้วยรูปแบบของเกมนะครับ ว่าเรากำหนดเป็นแบบไหนได้ด้วย ต่อมาก็จะเป็น Optimize นะครับ ก็คือจะตรวจสอบว่าเครื่องนั้นมีการโหลดเกมอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ในนี้ก็ผมได้ตรวจ Forza Horizon ไฟว์ ไว้นะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการกำหนดโปรไฟล์นะครับ ในการเล่นเกมเราสามารถกำหนดในรูปแบบทั้งเสียง อ่า เอ ซี Key อะไรพวกนี้ต่างๆได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็เป็นรายละเอียดพวกโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ข่าวสาร แล้วก็มาที่ Setting ตรงนี้นะครับ ก็จะมีนี่ครับ อยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นการอัปเดตตัวของ driver ต่างๆ สามารถกำหนดได้จากตรงนี้เลยนะฮะ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะครบถ้วนเลยสำหรับในตัวของ TUF Gaming แม้ว่าจะไม่ได้มีลูกเล่นหวือหวาอะไรเหมือนกับ อาร์ โอ จี นะฮะ แต่ว่าถ้าใครที่เน้นความพอเพียงรุ่นนี้ถือว่าจัดได้เลยครับ เอาละเห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่า performance ของเครื่องนั้นจะแรงขนาดไหนกันกับในเรื่องของการทดสอบประสิทธิภาพและก็การเล่นเกมของเรากันครับ ในส่วนของสเปคนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยขุมพลังนะครับ เป็น AMD Ryzen หกพันแปดร้อย นะครับ H แน่นอนครับ มันเป็น Ryzen เจ็ด ตัวบนนั่นเองครับ ก็ขุมพลังตัวนี้ถือว่าแรงจัดใช้ได้ แล้วก็มี จี พี ยู ในตัวด้วยนะครับ เป็น Radeon Graphics นะครับ เป็นตัวเล็ก แต่ว่าก็ถ้าจะใช้งานจริงมันก็สามารถทำงานได้ดีแหละ เป็นบอกเป็นของ ASUS นะครับ รองรับ พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ นะครับ เท่ากับตัวของ เอส เอส ดี ก็จะเป็น พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ เช่นเดียวกันครับ แรมนั้นเป็นแบบ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ โดยตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ก็จะได้สูงสุดอยู่ที่ สิบหก กิกนะครับ ในตารางสเปคนั้นผมเขียนไว้ก็ตามนี้เลยนะฮะ แล้วมันสามารถดันได้อีกนะครับ ถึง สามสิบสอง กิกนะครับ ต่อมานะครับ ตัวของ เอส เอส ดี ก็จะมีเนี่ยครับ มี สอง สล็อตเนี่ยครับ ก็คือสล็อตละ แปด นะครับ ก็เรียกได้ว่ามาแบบจัดเต็มนะครับ แล้วก็การ์ดจอนะครับ ตัวท็อปของเครื่องรุ่นนี้ก็จะให้การ์ดจอรุ่น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ แต่ว่าในตัวเริ่มต้นนั้นก็มาพร้อมกับ สามศูนย์ห้าศูนย์ แล้วก็แรมนั้นมีให้ แปด กิกนะครับ แปด กิกนี่คือเป็นของตัวแรมปกติ แต่ว่าตัวของ อ่าที่เป็นการ์ดจอนะครับ ก็จะต่ำกว่านี้นะครับ ก็อยู่ประมาณ หก กิกนั่นเองครับ แต่ถามว่าเลวร้ายไหมก็ไม่ได้เลวร้ายมากขนาดนั้นครับ แบตเตอรี่ขนาด เก้าสิบ วัตต์ hour นะครับ ถ้าในช่วงของ อ่าแบตเตอรี่ที่กำลังจะเห็นนั้น อาจจะบอกผิดไปก็ขออภัยด้วย อาจจะบอกประมาณช่วง แปดสิบเจ็ดถึงแปดสิบแปด นะครับ เพราะว่าในโปรแกรมที่เราเห็นนั้นก็จะเห็นแค่ประมาณอย่างที่เห็นไปในคลิปช่วงของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้รับชมกันต่อนะครับ ภาพรวมสเปคสำหรับตัวนี้นะครับ ในรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ ต้องบอกราคาเครื่องไว้ก่อนนะครับ อยู่ที่ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสูง แต่ว่ามันก็ได้สเปคท็อปอย่างที่หลายคนเขาต้องการนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าประสิทธิภาพออกมานั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ และเราจะไปอย่างเร็ว เพื่อจะให้คุณได้รับชมในช่วงของการเล่นเกม Forza Horizon ห้า ผ่านเจ้า Notebook เครื่องนี้ครับ สำหรับในการทดสอบประสิทธิภาพนะครับ เราก็ทดสอบผ่าน ทรี ดี Mark นะครับ ก็คะแนนอยู่ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราลองเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้ฟีเจอร์ Mux Switch แล้วนะครับ ก็ถือว่าทำได้ไม่เลวร้ายนะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งนะครับก็คือ พี ซี Mark สิบ นะครับ ก็ทำได้อยู่ประมาณ หกพันแปดร้อยสามสิบแปด คะแนนนะครับ ก็ถือว่าเป็นมือคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถที่จะใช้งานในเรื่องของเกี่ยวกับการทำงานทั่วไป แล้วก็การ video conference ค่อนข้างดีนะครับ และอีกตัวหนึ่งครับ Crystal Disk Mark นะครับ ก็ทำได้อยู่ประมาณนี้ ถามว่ามันทำได้ดีไหม มันก็ทำได้ดีสมค่าตัวมันนะครับ สำหรับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ เราได้ทดสอบ benchmark ผ่านเกม Forza Horizon ห้า นะครับ การทดสอบของเรานั้นเป็นแบบ Extreme นะครับ ก็คือระดับสูงสุดนั่นเองครับ frame rate ที่ได้นั้นก็อาจจะต่ำลงมาหน่อยนะครับ เพราะว่าในเรื่องของการดันเนี่ย มันอาจจะทำให้ส่งผลในเรื่องของการทำงานนะ อาจจะมีในเรื่อง frame rate ที่ตกลงมานิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าภาพรวมถามว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ถามว่ารับได้อยู่นะครับสำหรับตัวของขุมพลังตัวนี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้จะเป็นการทดสอบเล่นเกมนะครับ โดยวิดีโอที่เราบันทึกนะครับ จะเป็นแบบ หกสิบ frame rate แต่ว่าเกมนั้นน่ะ เนื่องจากว่าเราดึงเป็นโหมดแบตเตอรี่นะครับ ภาพออกมานั้นน่ะจะค่อนข้างไม่ได้ smooth มากอย่างที่คิดนะครับ มันก็ประมาณอยู่ประมาณช่วง สามสิบ frame rate นั่นเองครับ ภาพออกมาอาจจะไม่ได้เป็นที่น่าพึงพอใจสักเท่าไหร่นะ แต่ก็ถามว่าถ้าจะเป็นจะต้องเล่นนะครับ มันเล่นได้หรือเปล่า มันก็เล่นได้ครับ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นโหมดปกติที่คุณได้เห็นไปก่อนหน้านี้ก็คือแบบ หกสิบ frame rate นะครับ ก็คือมันดันศักยภาพสูงสุดนะครับ ยิ่งกว่า benchmark ที่เราเคยได้ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ average อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด frame rate นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้จะเกิดจากการเสียบปลั๊กนั่นเองครับ โดยมันจะเข้าสู่ Turbo Mode นะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่เรียกประสิทธิภาพได้สุดๆ เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเจ้าคอมพิวเตอร์ตัวนี้จาก ASUS นั้น เวลาที่ทำในเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่จริงๆแล้วอ่ะมันเหลืออยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สำหรับคอมพิวเตอร์ ASUS TUF Gaming A สิบห้า นะครับ อันนี้เป็นโหมดที่เราใช้แบบไฮบริดนะครับ ก็คือใช้ข้างนอกโดยไม่เสียบปลั๊กแบตเตอรี่นะครับ มีขนาดอยู่ที่ แปดสิบแปด วัตต์ hour นะครับ โดยประมาณนะครับ แต่ว่าในตารางจริงนั้นก็คืออย่างที่คุณได้รับชมไปก่อนหน้านี้ แบตเตอรี่ขนาดนี้ยังสามารถใช้งานได้นะครับ total อยู่ที่ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือมีการทดสอบตัวของ เอ่อ benchmark นะครับ ทำให้ในเรื่องของแบตเตอรี่นั้นน่ะ มันก็เลยกลับมาที่เกือบเต็มนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามีการเล่นเกมเกิดขึ้นจะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อ เท่ากับว่าตอนนี้คือถ้าใช้งานทั่วไปนะครับ ถือว่าเป็นอีกคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งที่มีแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างอึดแล้วก็ดีใช้ได้อยู่ครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นการเล่นเกมหรือว่า render งานนะครับ อันนี้ขอยกตัวอย่างในการเล่นเกม Forza Horizon ห้า นะครับ มันบอกว่าอยู่ได้แค่หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าอ่ะมันก็อาจจะหมดเร็วเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แนะนำนะครับ คือเครื่องอ่ะมันมีสิ่งนี้มาครับ อะแดปเตอร์กำลังอยู่ที่ สอง
ร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าใครที่เล่นเกมหนักๆนะครับ ก็แนะนำว่าเอาไอ้แจ็คนี้นะครับ เสียบเข้ากับเครื่องของคุณนะครับ เสียบตรงนี้นะครับนี่ปุ๊บ แล้วมันจะเข้าสู่ Turbo Mode นั่นเองครับ มันก็จะทำให้การเล่นเกมของคุณนั้นสนุกมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องทนว่าแบตเตอรี่มันจะหมดอีกต่อไป แต่ข้อเสียนะครับ คือเจ้าอะแดปเตอร์ตัวนี้มันหนักมากครับ
เรามาสรุปกันดีกว่าครับสำหรับคอมพิวเตอร์ ASUS TUF Gaming นะครับ A สิบห้า ซึ่งตอนนี้นั้นผมก็ได้เปิดในเรื่องของสเปคมาดูนะครับ ก็ตกใจอยู่เหมือนกันครับว่าทุกรุ่นนะครับจะได้ทั้งตัว ซี พี ยู นะครับเป็นตัวเดียวกันก็คือ Ryzen เจ็ด หกแปดศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ ต่างกันที่การ์ดจอนะครับ แล้วก็แรมนิดๆหน่อยๆ โดยเครื่องที่เราได้รับมารีวิววันนี้นะครับ ราคาถือว่าโหดมากเลยนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับ มันได้การ์ดจอคือ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ อย่างที่คุณได้เห็นกันนะครับ ถือว่าแรงมากๆนะครับสำหรับคอมพิวเตอร์ gaming แบบนี้ แต่ถ้าสมมุติงบไม่ถึงนะครับ ก็จะมีตัวเลือกตั้งแต่ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ในช่วงราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ตัวกลางนะครับ ประมาณช่วง สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ไล่ๆมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นการ์ดจอเพิ่มประสิทธิภาพไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะพอใจ แต่ว่ารุ่นที่ผมแนะนำจริงๆนะครับ ที่จริงเอาแค่ สามศูนย์หกศูนย์ ก็เพียงพอแล้วนะครับ ราคาอยู่ประมาณช่วง สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นห้าพัน ประมาณนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ นี่คือคอมพิวเตอร์ที่เน้นเรื่องของประสิทธิภาพที่สูง แล้วก็การพกพานะครับ คือความแข็งแรงทำให้มันสามารถที่จะทนทานต่อเรื่องของการบุกป่าฝ่าดงได้ระดับหนึ่ง แต่น้ำหนักนั้นมันเป็นจุดอ่อนของมัน ฉะนั้นก็คิดดูให้ดีก่อนที่จะซื้อคอมพิวเตอร์รุ่นนี้นะครับ ลองถือลองดูว่าประสิทธิภาพของมันกับน้ำหนัก แล้วก็การพกพาจุดประสงค์การใช้งาน ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องทำงานแบบบุกป่าฝ่าดงเยอะๆ แล้วก็ต้องการเครื่องแรงเล่นเกมได้ กราฟิกก็ทำงานได้ทุกอย่างทำงานได้ดีนะครับ จัดได้เลยครับสำหรับ ASUS TUF Gaming รุ่นนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็น gadget และเรื่องราวอะไรนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ รวมถึงใน facebook dot com slash bigglive ครับ